ยบดิ อืมทำไมเงียบบ่อยจังล่ะเราอะ เอาเรื่องมายังไงแถวหน้า เอาสิ เอาสิ บ้าบอ เฮ้ย my god เอาเรื่องยังไง เฮ้ย บ้าไปแล้วท่านผู้ชม สองพันหกร้อยสิบสี่ บาท super mega นะท่านผู้ชม เฮ้ย เอายังไงดีนะ อืม ห้า free game โอ้โห บ้าบอ ทุนสามร้อยเองนะ แตกขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย บั๊กหรือเปล่า สาวถ้ำสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกมค่าย พี จี นะคะ ชื่อเกมชื่อว่าสาวถ้ำนั่นเองนะคะ เออ นะคะ มา เราเข้าไปดูตัวเกมกันเลยดีกว่านะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ ก็เข้ามาดูตัวเกมที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาทุนไปที่ สามร้อย บาทนะคะ ก็มาดูกันนะว่า สามร้อย บาทตรงนี้จะทำกำไรได้เท่าไหร่เนาะนะคะ มา ก่อนอื่นเลยมาดูตารางอัตราจ่ายนะจ๊ะ อันนี้สล็อต scatter ตัว Y เทมหลังเขาราคาแล้วก็จะแตกต่างไปเลยนะคะ Y กำลังมานะท่านผู้ชมนะ ตัวคูณตามนี้เลย feature นะ scatter มาสี่ตัวจะได้ free game นั่นเองนะคะ อืม นะ การซื้อ feature นะคะ ก็ตามนี้เลยท่านผู้ชมนะคะ ลายเดิมพันที่ถูกต้องลายเดิมพันที่ผิดนะคะ ก็ประมาณนี้ ลองเข้ามาดูกันได้นะคะ ว่าผิดถูกยังไงเนาะ อ่ะ โอเค ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นกันเลย ก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ มา ทุนสามร้อยนะคะ เล่น bet สิบบาทเลยท่านผู้ชมนะคะ สาวถ้ำ อืม จัดไป อือหือ ได้อยู่ดิ สิบ อ้าว วายมาสวยๆไปเลย อือหือ เลิศมาก โอ้โห ร้อยสิบเอ็ดบาทนะท่านผู้ชม อื้อหือ อึ๊บ โอ้โห น่าเสียดายนะ สวย อือหือ ก็มาดินอนๆ ก็มาดี ก็มาดี สวย เฮ้ย เอาเรื่องเหรอท่านผู้ชม เฮ้ย บ้าบอ อือหือ รางวัลก้อนโตนะคะ สามร้อยสี่สิบเอ็ด บาทท่านผู้ชม บ้าไปแล้ว นี่ยังไม่เข้า free game เลย เฮ้ย อย่าบอกนะ free game เข้า เฮ้ย scatter ตกใจหมดเลย ยังไง ฮึบ เอ้ย มาเฉย งง เออ เฮ้ย ท่านผู้ชม เข้าเฉยเลย งงนะ เอาเรื่องจริงๆเลยนะ โอ้โห จัดไปยังไงสิบแถวหน้า เออ ก็มาดิ เฮ้ย บ้าบอไปแล้ว ท่านผู้ชม ดูมันมานะคะ แปดสิบบาท เอาเรื่องนะคะ มาสิบหมุนฟรีนะ ไปดูกันจะเป็นยังไงเนาะนะคะ สำหรับใครนะที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเรานะคะ แต่ถ้าใครนะที่อยากลองเล่นก็เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ทางเรายินดีบริการนะจ๊ะ เฮ้ย อย่างเงียบดิ อืม ทำไมเงียบบ่อยจังล่ะเราอะ เอาเรื่องมา ยังไงแถวหน้า เอาสิ เอาสิ บ้าบอ เฮ้ย ไม่กอด เอาเรื่อง ยังไง เฮ้ย บ้าไปแล้ว ท่านผู้ชม สองพันหกร้อยสิบสี่ บาท super mega นะท่านผู้ชม เฮ้ย เอายังไงดีนะ อืม ห้า free game โอ้โห บ้าบอ ทุนสามร้อยเองนะ แตกขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย bug หรือเปล่า สาวถ้ำ อืม ได้ข่าวว่า bug เก่งนะเราอะ เอ้า จบแล้วเหรอ เออ รวม สองพันหกร้อยสิบสี่ บาท เออ บ้าบอไปแล้ว ไปต่อ เฮ้ย scatter อย่าบอกนะมาอีกอะไอ้บ้า อืม ตกใจ ยังไง ฮึบ โอ้โห scatter มาอีกแล้วท่านผู้ชม ติดติดกันไปเลยนะคะ สิบหมุนฟรีนะคะ ไปดูกันจ้า ฮึบ โอ้โห สวย จัดไปดิวัยรุ่น อืมก็มาดินอนๆ ก็มาดิ เออ วายมา สวย เฮ้ย บ้าบอ อืม สี่ร้อยสามสิบสอง บาท รางวัลเมกาท่านผู้ชม โอ้โห อืม สี่หมุนฟรี โอ้โห สวย ปึ๊บ โอ้โห เอาดี เอาเรื่องอ่ะ เอาเรื่องอ่ะ บอกเลย รอบสุดท้าย เฮ้ย บ้าไปแล้ว ก็มาดิครับ เออ มา จัดไป อือหือ รางวัลก้อนโตนะคะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหก บาท โคตรเอาอ่ะ บอกเลยท่านผู้ชมนะคะ รวมกันนะคะ ได้เท่าไหร่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก บาท ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ กับเบ็ดสิบบาท ท่านผู้ชมรับรางวัลกันไปนะคะ อ่ะ โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าคลิปนี้เราพูดผิดประการใดเราต้องขออภัยด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า
โดยโชติกาอภิสดา อุลสยายา มินชนิดา ปอยติชดา คิดโหหวัง
มีหนังแดงแล้วจะกินหนังช่วง มีหนังช่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วก็ไม่แล